各位同学好สวัสดีครับนักเรียนทุกๆท่านครับพบกับเหล่าชื่ออีกครั้งนะครับในเรียนรู้เทศกาลตรุษจีนกับหงหล่าวซือนะครับซึ่งในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะถึงวาระที่สำคัญที่สุดของชาวจีนตรุษจีนปีใหม่ของชาวจีนกำลังจะมาถึงนะครับเหล่าซือจึงมีความตั้งใจที่จะนำเอาความรู้ความเชื่อประเพณีปฏิบัติของชาวจีนในเทศกาลตรุษจีนมาฝากนักเรียนนะครับวันนี้เหล่าซือตั้งใจที่จะนำเอาเรื่องของชุนเหลียนเทียชุนเหลียนนะครับติดคำขวัญคู่นะครับที่เป็นสิริมงคลสองฝั่งของประตูบ้านนะครับมาฝากนักเรียนนั่นเองนะครับ ชุนเหลียนมีที่มาที่ไปเกี่ยวเนื่องกับตอนที่เราซื้อเล่าไปเมื่อตอนที่แล้วเรื่องของเหมินเฉินเหมิงซิงนะครับเทพเจ้าที่อารักขาที่ประตูบ้านของเรานักเรียนยังจำต้นท้อต้นนั้นได้ไหมนะครับที่แผ่กิ่งก้านสาขาออกไปกว้างไกลถึง 3,000 ลี้แล้วก็มีกิ่งหนึ่งที่โน้มไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่ประกอบขึ้นมาเป็นประตูผีประตูผีนะครับที่มาจากกิ่งก้านของต้นท้อ แล้วก็ที่ประตูผีนะครับก็จะมีขุนพลที่เป็นพี่น้องคู่หนึ่งนะครับขุนพลสวรรค์ที่ชื่อว่าเซินซูและอี้ลี่มาเฝ้าอารักขาอยู่มีหน้าที่ที่จะจับผีนั่นเองนะครับ ดังนั้นต่อมาผู้คนจึงได้ วาดรูปของขุนพลสวรรค์นะครับทั้งคู่นี้นะครับไปติดไว้ที่หน้าบ้านนะครับของตัวเองก็คือที่ติดไว้ที่ประตูบ้านนะครับ แล้วก็นับถือเป็นเทพเจ้าผู้สถิตอยู่ที่ประตูบ้านคอยกันสิ่งที่เป็นอัปมงคลนะครับไม่ให้เข้ามาสู่บ้านเรือนนะครับ เนื่องจากว่า ผีพูดผีปีศาจนะครับกลัวไม้ท้อกลัวต้นท้อกลัวไม้ท้อนะครับนั้นผู้คนจึงเอานะครับ ไม้ท้อเนี่ยนะครับมาสองแผ่น บ้างก็แกะสลักรูปของ หมึงซิง บนนั้นแล้วก็ไปติดไว้ที่สองฝั่งของประตูบ้านบ้างก็เอาชื่อของหมึงซิงก็คือเซินซูและอี้ลี่นะครับมาเขียนบนไม้ท้อสองแผ่นนี้และติดไว้ที่ ประตูบ้านนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลและกันพูดผีปีศาจนะครับ แผ่นไม้สองแผ่นนี้คนจีนเรียกว่าเถาฝูเถาก็คือท้อต้นท้อฝูก็คือยัน ของศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับของศักดิ์สิทธิ์ที่ทำมาจากไม้ท้อนั่นเองนะครับ และเถาฝูนี่แหละครับเป็นที่มาของชุนเหลียนคำขวัญคู่นะครับประจำตรุษจีนนะครับ มีเรื่องเล่ากันว่า ในยุคของอู่ใต้ในประวัติศาสตร์จีนนะครับมีเมืองเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าโฮฉูกัวท่านอ๋องของเมืองโฮฉูกัวมีนามว่าเมิ่งฉางนะครับในวันส่งท้ายปีเก่าในคศปี 1964 นะครับ ปรากฏว่าท่านอ๋องนี่นึกสนุกขึ้นมานะครับก็มีบัญชาสั่งให้บัณฑิตประจำราชสำนักก็คือต้าเฉียชื่อที่มีแซ่ว่าชินนะครับชื่อว่าชินอินชิน ให้เอาไม้ท้อมา2แผ่นแล้วก็เขียนคำพูดที่เป็นสิริมงคลลงไปปรากฏว่าหลังจากที่เขียนเสร็จแล้วท่านอ๋องอ่านแล้วไม่ประทับใจ เหตุเพราะ 1 จำนวนตัวอักษรนะครับไม่เท่ากันบน2แผ่นแล้วก็2ก็คือความสละสลวยเนี่ยไม่เป็นที่ประทับใจท่านอ๋องจึงหยิบพู่กันขึ้นมาเองเลยนะครับแล้วก็เขียนอักษรนะครับ ลงบนแผ่นไม้ทอเนี้ยนะครับ แผ่นละ5ตัวอักษรว่า新年纳余庆家节号长春ซึ่งก็มีความหมายว่าขอความสิริมงคลความผาสุกความร่มเย็นสิ่งที่ดีงามทั้งหลายนะครับจงหลั่งไหลมาสู่ครอบครัว แล้วก็ขอให้วาระสำคัญที่ชื่อว่าเทศกาลตรุษจีนนี้จงอยู่ยาวนานสิ่งดีๆเหล่านี้จงอยู่ยาวนานนะครับ ดังนั้นนี่แหละครับเถาฝูจึงเป็นที่มาของชุนเหลียนแล้วก็อักษร10ตัวนี้นะครับที่ถูกจารึกไว้บนแผ่นเถามู่หรือเถาฝู2แผ่นนี้นะครับจึงเป็นคำขวัญคู่คู่แรกในประวัติศาสตร์จีนนั่นเองนะครับ นอกจากในเทศกาลตรุษจีนจะมีการ ติด ชุนเหลียนแล้วนะครับก็ยังมี ประเพณีปฏิบัติด้วยการที่นำเอากระดาษสีแดงนะครับมาตัดเป็นรูปต่างๆที่เป็นสิริมงคลไม่ว่าจะเป็นรูปของดอกไม้รูปของสัตว์มงคลหรือรูปที่เป็นสิริมงคลทั้งหลายนะครับรูปของเหล่าเซียน ติดไว้ตามหน้าต่างนะครับเพื่อเพิ่มพูนสีสันและบรรยากาศของตรุษจีนให้คึกคักนะครับและก็สนุกสนานยิ่งขึ้นนะครับมองไปก็สวยงามแล้วก็มีบรรยากาศแห่งความจีนๆของตรุษจีนเลยนะครับวันนี้เราซื้อก็ขอนำเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ เทียชุนเหลียนและก็เทียชวงฮวามาฝากนักเรียนนะครับพบกับเรียนรู้ เทศกาลตรุษจีนกับหงหล่าวซือในตอนต่อๆไปในเร็วๆนี้นะครับ再见。